ทอดปลาแดดเดียวไม่ให้ติดกระทะ ให้น้ำมันร้อนหน่อย 70% แล้วก็ใส่ปลา แล้วก็ทอด ครั้งที่สองกับ พลิกหนึ่งที ก็ใช้ได้เลย นี่คือปลาโอเค็ม กับข้าววันนี้ เท่านี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาขึ้นแล้ว ก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆ ปลาเค็มกินกับแกง อาหารคู่เรือน นี่นะเพื่อนๆ กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ